กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้าที่จะมาแนะนำนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็น PCX นะคะ PCX ตัวนี้จะเป็น PCX Standard นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 160 cc 4 วาล์วนะคะ ในตัวถัดไปก็จะเป็น PCX ตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะคะ ในตัวนี้นะคะก็จะมี ระบบ ABS เพิ่มขึ้นมาด้วยในตัว PCX ตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว PCX Limited นะคะ ก็คือสินค้าทำออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นสี two tone นะคะ เป็นสไตล์สปอร์ตวัยรุ่นแล้วก็มีก็คือ Limited ก็คือจำนวนจำกัดนะคะ มาด้วยสี two tone เครื่องยนต์ 160 cc 4 วาล์วนะคะ ในตัว PCX Limited Two Tone สีดำแดงตัวนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็คือสามารถทักมาคุยกับเราได้นะคะ PCX นี้ก็คือ มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะก็คือ 1.19% ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ ที่เพจของกิจประเสริฐยนต์ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0936267755 และอีกเบอร์นะคะ 0953719998 นะคะ จะโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาทักมาคุยกับเราได้ที่ 2 เบอร์นี้นะคะ ลูกค้า หลักฐานที่ใช้ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริง สลิปเงินเดือนล่าสุด 1 เดือนนะคะ อาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้นะคะ รีบๆหน่อยนะคะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วอย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ